ร่วมสร้างกุศลครั้งใหญ่เพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลอ่างทอง โรงพยาบาลป่าโมก และช่วยเหลือเด็กกำพร้าสระแก้ว พร้อมรับเสื้อที่ระลึก โทร ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เก้า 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 ไลน์ แอท เอส อาร์ ไอ อันเดอร์สกอร์ เก้า เก้า เก้า
ปักธงชาติไทยภูมะเขือแล้ว ทัพไทยยึดเบ็ดเสร็จไล่เขมรยึดยอดฐานทัพและกลาโหมกัมพูชาแถลงทหารเสียชีวิตและเจ็บหลายสิบราย จากที่มีการรายงานถึงการปะทะวันที่สามระหว่างไทยกับกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมรภูมิภูมะเขือที่กองทัพไทยสามารถเข้ายึดครองพื้นที่ได้ขณะที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามที่จะเข้ามายึดคืนซึ่งก็มีการเปิดเผยยอดผู้เสียชีวิตค่ะออกมาจากกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาแล้วทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่สมรภูมิภูมะเขือค่ะถูกเปิดเผยอย่างต่อเนื่องจาก Facebook กองทัพบกทันกระแสตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการโพสต์ข้อความว่ายึดภูมะเขือได้แล้วเมื่อ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีแต่ต่อมายังมีการปะทะจากการโจมตีระยะไกลของกัมพูชาและกระเช้ายังไม่ถูกทำลายล่าสุดเช้ามืดค่ะ Facebook กองทัพบกทันกระแสได้มีการโพสต์ข้อความถึงความคืบหน้าบริเวณพื้นที่ภูมะเขือโดยมีการระบุเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีกัมพูชาเปิดฉากโจมตีภูมะเขือต่อมาเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีกองทัพบกทันกระแสโพสต์สถานการณ์ที่สมรภูมิว่าภูมะเขือยึดได้แล้วปักธงชาติไทยร้องเพลงชาติให้กึกก้องเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะนางมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชายืนยันว่ามีทหารกัมพูชาเสียชีวิตห้ารายและบาดเจ็บอีกยี่สิบเอ็ดนายขณะที่ก็มีพลเรือนอีกแปดรายค่ะในจังหวัดอุดรมีชัยเสียชีวิตและบาดเจ็บอีกห้าสิบคนนางมาลีโสเจตาระบุว่าการโจมตีทางทหารครั้งใหญ่ครั้งนี้ทำให้เกิดการอพยพในหลายจังหวัดในจังหวัดอุดรมีชัยมีประชาชน หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครอบครัวจังหวัดพระวิหารมี สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ครอบครัวจังหวัดโพธิสัตว์มี เก้าสิบสี่ ครอบครัวและจังหวัดบันเตียเมียนเจยมี ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครอบครัวด้านวาสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารค่ะได้มีการโพสต์ภาพระบุข้อความถึงกรณีภูมะเขือด้วยว่ายึดคืนภูมะเขือเบเสร็จเขมรตกภูปักธงชาติไทยปลายยอดภูหลังจากที่ทหารเขมรบุกโจมตีทหารไทยบนภูมะเขือตั้งแต่การรบวันแรกจนถึงวันที่สอง ยี่สิบห้า กรกฎาคมและตั้งแต่เย็นวานนี้ทหารเขมรยังพยายามเข้าโจมตีและยิงจากระยะไกลมาอีกระลอกตอน สามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและในรุ่งเช้าทหารไทยไล่ทหารเขมรตกภูได้แล้วเขายึดถึงปลายจะงอยหน้าผาภูมะเขือจัดการฐานทหารเขมรได้แล้วหลังจากที่ทหารเขมรมีการบุกขึ้นมาที่ปลายภูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้างบันไดสร้างกระเช้าขึ้นจนรบกันในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทหารเขมรยังอยู่และก็มีการตั้งฐานทหารใหญ่แข็งแกร่งแต่ที่สุดทหารไทยก็ได้ทำการขับไล่ทหารเขมรพ้นจากภูมะเขือสำเร็จและปักธงชาติไทยที่ปลายจะงอยภูมะเขือทวงคืนศักดิ์ศรีให้ทหารไทยและคนไทยณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีทหารไทยเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูมะเขือรักษาไว้ยันลูกหลานแต่ทหารเขมรยังคงมีความพยายามเข้าตีเพื่อแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่องโดยมีการระดมยิงปืนใหญ่และเตรียมจัดกำลังเข้าตีตอบโต้ฝ่ายไทย
คือวันนี้เนี่ยนะมาชวนทำบุญเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลอ่างทองโรงพยาบาลป่าโมกและจำนวนหนึ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่สระแก้วไม่ได้เอามาขายนะครับเอามาแจกสำหรับผู้ทำบุญและท่านยังได้ใบอนุโมทนาบัตรไปลดภาษีหนึ่งเท่าและสำหรับบริษัทห้างร้านบริษัทท่านได้กำไรเยอะๆร่วมทำบุญสักแสนหนึ่งเอาเสื้อไปเลยเป็นร้อยตัว
ค่ะ เจ้าของอา สองร้อย ตัวเลย
เขาไม่อยากค่าใช้จ่ายนะเขามอบไปเลยเขาทำเขาอยากจะเผยแพร่เสื้อที่มีความหมายคุณค่าที่อยู่ข้างหลัง
ค่ะ